ตอนนี้ก็ประมาณสองโลกว่าแล้วนะครับผม เหนื่อยมากครับ ขาวๆนี่คืออะไร ต้นหินใช่ไหม
อือฮึ
เดินไปดูกันสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube My Max Zim Channel นะครับผม แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาอยู่กับ Vlog อี พี ห้าแล้วนะครับผมน่าจะ Vlog อี พี ห้า นะครับที่ผมแต่งตัวไม่ชิดขนาดนี้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับคือผมต้องการหาคอนเทนต์ที่มันแบบว่า ออกผจญภัยนะครับซึ่งฉะนั้นแล้วตอนนี้มันช่วงโควิดมันก็ออกไปไหนไม่ได้นะครับมันก็เลยต้องแบบหาที่ที่มันแบบสงบสงบอยู่นะครับอยู่ในป่านะครับผมโอเควันนี้เราก็มีน้องทีมงานนะครับ เอ่อคนนี้ทุกคนน่าจะเห็นจากคลิปที่แล้วนะครับผม ก็เพิ่งผ่านวันเกิดมาสองวันแล้วก็อยากจะหาอะไรให้มันแบบบรรเทาชีวิตนะครับผมให้มันแบบคลายเครียดกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปถ่ายคลิปเอ่อเป็น vlog ง่ายๆนะครับตามสไตล์สไตล์ของ My Max Zim นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปลง TikTok ด้วยถ้าใครยังไม่ได้ติดตาม TikTok ผมเนี่ยเดี๋ยวไปติดตาม TikTok ผมได้นะครับผมนี่ ก็จะลงคลิปแบบสั้นๆนะครับผมเป็นบรรยากาศนะครับถ่ายคลิปเล่นๆนะครับผมโชว์ความสามารถของผมเองนะครับผมโอเคงั้นเราไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวให้น้องหอมเป็นคนถือกล้องให้ผมนะครับวันนี้ไป let's go เจอกัน ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เอ่อสะพานนะครับผมตอนนี้ยังไม่ถึง ไม่ใช่ห้วยแม่หอดนะครับตอนนี้วันนี้เรามีโปรแกรมว่าจะเที่ยวห้วยแม่หอดกันนะครับผมแต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่ห้วยแม่หอดนะครับ เราอยู่ที่สะพานเอ่อตรงในป่าในเขาเนี่ยครับผมเป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมอ้อมมานะครับผมอ้อมมาแล้วก็มาอยู่ตรงสะพานนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น ปลาเยอะมากดูดิ ดูดิทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิ ป่าหน้าแต่หน้าป่าได้เห็นไหม โอเคครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนะครับว่าเราจะไปกันตรงไหนนะครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขื่อนมันอยู่ตรงไหนนะครับผมอยู่ข้างล่างหรือ อยู่ตรงไหนผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมโทรถามเพื่อนแป๊บนึง โอเคครับทุกคนครับก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ห้วยแม่หอดเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลยดีกว่าปะ ปกติแหละถ้าเราจะไปเขื่อนนะครับเราต้องขับรถไปนะครับแต่ผมเท่อยากเดินอะ อะ ช่วงมันไม่ซิมมันต้องทำอะไรไม่เหมือนคนอื่น เราจะเดินไปประมาณสัก ห้าถึงหกโลนะครับทุกคนวันนี้เราจะเดินไปถึงห้าถึงหกโลนะครับ แล้วมาดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้างในห้าถึงหกโลนี้นะครับผม Let's go ครับทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงจุดหมายปลายทางแรกของเรานะครับผม นี่เป็นฝายชะลอน้ำของคุณกายของเรานะครับผม เมื่อวานผมได้ขออนุญาตที่จะมาถ่ายคลิปแล้วนะครับ แต่คุณกายของเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ นี่คือฝายชะลอน้ำของคุณกายของเรานะครับผม ว้าว ดูกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับผม ตอนนี้ เอ่อ กางเกงผมเปียกหมดแล้วครับทุกคนไม่ต้องห่วง อ๋อถอดถอดเกือบไปเนี่ยบอกผม ทำเสร็จไป ทีนี้เราเดินประมาณเกือบหนึ่งโลนะครับผมทุกคน เป้าหมายของเราคือห้าถึงหกโลนะครับต้องห้อมไปป่ะ ชิวๆแล้วครับน้องบอก
สุดไหวแล้วครับ
ข้างหน้ามันก็จะเป็นแบบเป็นลำห้วยนะครับผม ผมบอกแล้วครับว่าวันนี้ ผมจะเดินไปถึงผมอาจจะเดินไป จนถึงนู่นก็ได้นะผมไม่เคยไปนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ถามใครด้วยไม่ได้ถามผู้รู้ไม่ได้ถามใครเลยผมมาเองนะครับผมนี่คือช่องของ My Max Zim ครับผม มักจะไม่มีสติอยู่เสมอ สติไม่ค่อยมีนะครับช่องนี้นะครับทุกคน ไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีอะไรให้ทุกคนดูนะครับ มีแต่ความบันเทิงนะครับผม บันเทิงเปล่าวะ ก็ไม่อยู่วะ
ทำเบื่อกัน
อ๋อ มันก็จะมีความลำบากต่อเจ้าของช่องนะครับผม <laughs> คลิปมันก็จะตัดออกมาปานกลางถ้าไม่ได้ตัดดีขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าเพิ่งเพิ่งตัดใหม่ ไม่ได้กลับมาตัดนาน อ่า มันก็จะเป็นน้ำห้วยแบบนี้นะครับผม ปลาเต็มนะครับปลาเต็ม น้ำห้วยก็จะเป็นแบบนี้ครับมีลูกหินมีทรายนะครับผม ทรายสวยๆใสๆน้ำไม่น่าจะเอามาเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับโอ้โห ถ้าน้ำห้วยอยู่ใกล้บ้านผมเนี่ย ปลาคาร์ฟเนี่ยอยู่กลางน้ำห้วยเลยผมเลี้ยงเลย โตไวแน่นอน ไม่กระโดดหมาคาบไปแดก ทุกคนครับ เราเจอของดีครับผมอันนี้เป็นปูนะครับผม ปูจากธรรมชาตินะครับผม เมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ใน ในนี้สองตัวนะครับผม กล้ามมันใหญ่มากนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนปูครับ ปูตัวนี้กล้ามใหญ่ครับผมคิดว่าน่าจะเป็น อันนี้ เอาตัวผู้ทั้งสองตัวนี้ดีกว่านี่มันมันน่าจะตีกันนะครับทุกคน มันก็เลยแบบเหลือ
แกมหักเลย
อืมกล้ามมันหายไปเลยเนี่ยเออกล้ามตัวใหญ่มาก ปูธรรมชาตินะครับผม ผมจะเอาไปก็กลัวมัน
แบบปอกินเอาไปหัง
เออ ไม่พอกินนะผมก็เดี๋ยวปล่อยมันเลยดีกว่า ปล่อยมันให้มันไปสู่สุคติของมันเถอะ ไป
ปล่อยให้ตัดเลย
ไปให้มันไปเอง อ่าไปแล้วครับ ให้มันมาขยายพันธุ์นะครับไป เราเดินหน้าต่อดีกว่า ตอนนี้ก็ประมาณสองโลกว่าแล้วนะครับผม เหนื่อยมากครับ ทางมันคดเคี้ยวไปเลี้ยวมา มันเป็นน้ำด้วยนะครับผม วันนี้ ถึงเขื่อนไม่ถึงเขื่อนไม่รู้ครับแต่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่า เราจะเดินห้าโลนะครับผม เดินห้าโลไม่รวมกลับนะครับผม โอเคถ้ารวมไปกลับนี่ก็ประมาณสิบโลครับตอนนี้เราขึ้นมาสองโลแล้วนะครับผมเราสองโลแล้วไปต่อไปต่อกันเลยดีกว่า สิ่งที่คาดฝันเยอะๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาต้องทาย ที่เขาเห็นว่า ความอดทนและความพยายามนะ มัน มันสอดคล้องกัน นี่เป็นรอยเท้าของสัตว์ดึกดำบรรพ์ครับที่มีชื่อว่ามอเตอร์ไซค์ดูสิครับ อารยธรรมของมนุษย์ครับ ตอนนี้เราอยู่ในยุค สามพันแปด นะครับ นี่คืออารยธรรมของมนุษย์ยุคเก่านะครับ ครับ เดี๋ยวนะครับทุกคน ครับก็ตอนนี้นะครับเรามาถึงตรงที่ สะพานที่เรามาแวะกันครั้งแรกแล้วนะครับทุกคน นี่เราเดินไปดีกว่าแต่เราเจอ นี่คืออารยธรรมของมนุษย์นะครับผม อารยธรรมของมนุษย์เราจะสังเกตง่ายคือมนุษย์จะทิ้งหลักฐานไว้ครับ นี่เป็นรอยฟันนะครับผม นี่เป็นรอยฟันนะครับ นี่ รอยฟัน อารยธรรมของมนุษย์นะครับนี่น่าจะประมาณสักวันสองวันที่ครับ นี่ครับนี่ นี่คือสะพานที่เราอยู่เมื่อกี้ครับทุกคน นี่คือสะพานนะผม คนครับก็ตอนนี้เราอยู่กันที่สะพานนะครับ ที่เรามาปล่อยของลับไว้ที่นี่นะครับ นี่ครับ ทำไมทุกคนถึงถามว่าทำไมไม่จอดรถตรงนี้แล้วก็เดินขึ้นไปครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับทำไมผมไม่จอดรถไปตรงนี้ครับ ผมก็งงเหมือนกันครับ เราโง่อะ เราจะไปได้ไหม เดี๋ยวพักก่อน
ดูปลาเข้ามานะนี่ น้ำนี่ยังเลิก
โอ
เอาน้ำนี่นักนั่งแน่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 นั่งเล่เหรอ
้ อ่าตอนพี่เขาไปนั่งเล่นไง ในห้อง โอเคครับตอนนี้ก็เราพักประมาณสิบห้านาทีเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็สังเกตที่พักของเราตอนนี้ครับ นี่เราถึงครึ่งทางหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมก็ไม่เคยไปโค้งเขื่อนเหมือนกัน แต่เราก็เดินไปเรื่อยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม จับเลยครับผม เนี่ย เนี่ยมาดูใกล้ๆดิ โอ้เยอะมาก
You're stickier than my super glue. I can never shake you off. I'm always trying to get rid of you. I'm never shaking you off.
ครับเรา เดินมาถึงไหนก็ไม่รู้แล้วนะครับผม ตอนนี้ผมไม่มีจุดหมายปลายทางครับ มันก็ความรักครับ ไม่มีคนข้างกาย ขาวๆนี่คืออะไร ต้นกุหลีใช่ไหม
อือฮึ
ลองไปดู
There must be more to life than this. Reaching for the stars.
ผมขอบรรยายความรู้สึกตอนนี้นะครับ ตอนนี้มันเหนื่อยมากครับเหนื่อยแล้วก็แบบ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะถึงนะครับทุกคน โขดหินนะครับแล้วเราก็ได้เจอเผ่ามนุษย์เผ่าแรกนะครับผม นี่เห็นไหมน้ำตก น้ำตกเล็กๆว้าว แล้วเราเดินมาเกินสี่โลแล้วนะครับผม เราเดินมาไกลมากแล้วก็เราต้องเดินกลับอีกนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วตอนเดินกลับเนี่ยผมคงไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผมจะเดินมาให้ตอนมานะครับ พอตอนเดินกลับก็ถ่ายวิวเล็กๆน้อยๆนะครับผมตอนเล่นน้ำอะไร เพราะฉะนั้นแล้วไป โอ้ สวยมาก ผมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะขึ้นไปดีหรือไม่ขึ้นไปนะครับผมกำลังจะถามน้องหอมว่า เราจะขึ้นไปดีหรือไม่นะครับเพราะว่า ตอนนี้เราเหนื่อยมากนะครับผมเราเดินมาเกือบสี่ห้าโลนะครับผมแล้วก็เป็นทางที่แบบเป็นทางชันขึ้นมานะครับผม เราเหนื่อยจริงๆครับเป็นแผลด้วยครับทุกคน ผมเป็นแผลด้วยนะครับ ขออภัยนะครับในเท้าที่ไม่สวยนะครับ นั่นแหละตอนนี้เรา ผมได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปอีกประมาณ สองร้อยเมตรนะครับผมถ้ามันไม่มีอะไรแล้วผมจะลงกลับไปนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้น่ะมันเหนื่อยมากนะครับผมแล้วก็ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม แล้วก็ดูจนจบนะครับตอนนี้ยังไม่ปิดคลิปนะครับเพราะว่าเราจะลงไปเล่นน้ำกันอยู่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศตอนเล่นน้ำให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกสองร้อยเมตรขึ้นไปตรงหน้านู่นนะครับลองแพนไปดิ เป็นพุ่มไม้ตรงนู้นนะครับถ้าสมมติว่าพุ่มไม้ตรงนู้นไม่มีอะไรเสร็จไม่มีเขื่อนไม่มีอะไรเสร็จเราจะกลับแล้วนะครับผม เราจะลงกลับแล้วเพราะว่าแบตตัวนี้แบตเตือนแล้วครับผมไปกันเลยดีกว่าปะทุกคนครับน้ำมันวนอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มันก็เลยกัดซอกหินไปเรื่อยนะครับผม เนี่ยประมาณนี้แหละเอาครับทุกคนครับตรงนี้ก็สูงสุดที่เรามานะครับผมถ้าใครมาสูงกว่านี้ก็ก็คอมเมนต์ไว้นะครับผม นี่คือไปข้างหน้านู่นคือป่าแล้วนะครับทุกคน ก็เป็นป่าแล้วนะครับ แต่ตัวนี้มันก็ป่านี่หว่า อันนั้นคือป่าทึบมากเลยนะครับผม ผมขึ้นมาถึงได้แค่นี้นะครับทุกคน ผมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าที่ที่เขาบอกมันอยู่ตรงไหนนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรากลับลงไปดีกว่า เราจะไปแช่น้ำตรงนี้นิดนึง ไปหาที่ร่มๆแช่น้ำกันดีกว่าครับผม โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ในที่สะพานตรงที่เรามาถ่ายคลิปตั้งแต่แรกนะครับผมลองลองแพนกล้องมาดู อ่าเราใช้เวลาเดินลงมาประมาณสามสิบนาทีนะครับเพราะมันเหนื่อยมากนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินออกไปเอารถของเราแล้วก็กลับบ้านนะครับผมตอนนี้แบตจะหมดแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปที่บ้านของผมกันนะครับว่า วันนี้ผมเจออะไรบ้างนะครับผม ไปเราเจอกันที่บ้าน